สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะทุกคน ถึงอินเดียว่ามาอีกสามชั่วโมงเนาะสามชั่วโมงไปค่ะทุกคนวันนี้เราไปเติมพลังบุญกันค่ะทุกคนไปค่ะ ไปกันค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของคนอินเดียนะคะ เมืองแห่งการบีบแตรค่ะทุกคน ไม่มีอะไรทำก็บีบแตรค่ะเป็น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  ที่วัดไทยพุทธคยานะทุกคน นะจากออกพลังบุญ เอฟ ซี นะคะ ร่วมบุญกันมานะคะ ทุกที่ทุก
ช่องพี่อุ๋มปรรณพัชร์มีจุดประสงค์เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไปค่ะทุกคน เราก็กำลังจะไปอินเดียนะคะ ไปลงคยาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอ่อ พุทธคยานะคะ อ๋อตอนนี้เราก็เข้ามาใน gate แล้วนะคะ มีอะไรกินของเลยละอุ้ยเดี๋ยวเราจะไป gate นะคะ C หนึ่ง เอ ค่ะ เที่ยวบินวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะทุกคน ถึงอินเดียว่ามาอีกสามชั่วโมงเนาะสามชั่วโมงไปค่ะทุกคนวันนี้เราไป
กายา
ไปกายาค่ะ ไปพุทธคยานะคะ ไปเติมพลังบุญกันค่ะทุกคนไปค่ะ
ไปกัน
ตอนนี้พี่อุ๋มก็อยู่พุทธคยาแล้วนะคะ พี่อุ๋มอยู่กับไกด์ท้องถิ่นนะคะ ที่ใช้บริการกันมา ห้า ปีเลยนะคะ ที่เรามาทุกครั้งเราก็ต้องใช้บริการไกด์ท้องถิ่นคนนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของคนอินเดียนะคะ เมืองแห่งการบีบแตรค่ะทุกคน ไม่มีอะไรทำก็บีบแตรค่ะ เป็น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  การไปอยู่ของคนอินเดียนะคะก็ขายผักเหมือนบ้านเราทุกคน เหมือนบ้านเราเลย ไปค่ะ เราเอามาถวายของกินของใช้แล้วก็ถวายเงินสดนะคะ ที่วัดไทยพุทธคยานะทุกคน นะจากออกพลังบุญ เอฟ ซี นะคะ ร่วมบุญกันมานะคะ ทุกที่ทุกภาคเลยนะคะ วันนี้พี่อุ๋มก็จะมาถวายบุญวัดนี้เป็นวัดที่สามแล้วค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโร เตภว วัตตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ทุกคนคะวันนี้นะคะพี่อุ๋มจะพาทุกท่านนะคะไปตะโพทานค่ะไปดูนะคะแต่ละวรรณะนะคะในการใช้ชีวิตนะเมื่อได้ก่อนนะคะประเทศอินเดียเขาแยกวรรณะชัดเจนนะคะวรรณะจะมีทั้งหมดสี่วรรณะนะคะวรรณะที่หนึ่งเป็นวรรณะพราหมณ์วรรณะที่สองวรรณะกษัตริย์วรรณะที่สามวรรณะแพทย์นะคะวรรณะที่สี่วรรณะสูตรค่ะทุกคนนะคะเขาจะเรียงนะคะจากวรรณะสูตรก่อนนะคะวรรณะสูตรก็คือการอาบน้ำเขานะคะก็คือจะเป็นน้ำจากน้ำของวรรณะพราหมณ์ลงมากษัตริย์ลงมาแพทย์ลงมาสูตรนะทุกคนน้ำอาจจะดำนิดนึงนะคะอาบน้ำสระผมซักผ้านะคะแต่ละวรรณะต้องแยกกันชัดเจนนะคะแต่ตอนนี้นะคะวรรณะไม่มีแล้วนะคะยกเลิกวรรณะไปแล้วแต่ว่าทำไมถึงยังมีคนอาบน้ำอยู่เนื่องจากประชากรประเทศอินเดียนะคะค่อนข้างเยอะเนาะ ชาวอินเดียหลายๆแต่ละแบบครอบครัวส่วนมากจะลำบากยากจนนะคะบางครอบครัวก็รวยไปเลยทุกคนการอาบน้ำของแต่ละวรรณะนะคะหรือตะโพทานนะคะก็ยังมีอยู่นะทุกคนเพื่ออะไรเพื่อให้คนไร้บ้านนะคะไม่มีที่อยู่นะคะหรือว่าลำบากยากจนนะคะมาอาบน้ำแต่ละวรรณะได้นะคะพี่อุ๋มก็พาทุกคนนะคะขึ้นไปแต่ละวรรณะเลยนะคะจะเลี้ยงแต่วรรณะล่างสุดนะขึ้นมาสูงสุดตอนนี้พี่อุ๋มก็อยู่วรรณะพราหมณ์แล้วนะทุกคน วรรณพราหมณ์นะคะน้ำก็จะใสนิดนึงนะคะวันนี้พี่อุ๋มก็มากับพระอาจารย์นะคะที่จำวัดอยู่ประเทศอินเดียนะคะเป็นผู้นะคะเป็นไกด์ท้องถิ่นที่จะพาพี่อุ๋มนะคะมาแต่ละวรรณะมาดูนะคะการใช้ชีวิตของคนลำบากของคนจนนะคะที่ประเทศอินเดียค่ะทุกคนค่ะอ่าทุกคนเช้านี้นะคะพี่อุ๋มก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะตื่นตอนตีห้ากว่าๆนะคะเพื่อจะเข้าไปในพุทธคยานะคะไปขอพรนะคะ สวยนะคะวันนี้พี่อุ๋มก็เดินทางมาทำบุญนะคะแล้วก็ นะคะมาเอ่อมาบริจาคเงินนะคะเพื่อให้เด็กนักเรียนนะคะของประเทศอินเดียสำหรับคนที่ยากจนนะคะทางวัดนะคะเขาก็จะมีการเรียนการสอนนะคะพระก็จะเป็นผู้สอนนี่แหละทุกคนก็เด็กที่มาเรียนเขาก็จะเป็นเด็กยากจนนะคะอยู่แถวๆข้างๆวัดนะคะก็วันนี้พี่อุ๋มก็มาแจกเงินนะคะก็รู้สึกปิติแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะได้มาแจกเงินนะคะให้กับเด็กที่ลำบากนะคะเป็นเงินของ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญกันมานะคะต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเด็กประเทศอินเดียนะค่อนข้างลำบากยากจนนะทุกคนก็คือเรียนก็ไม่ได้เรียนเนาะเงินก็ไม่ค่อยมีนะคะ นะ กลับก่อนนะคะ
Smoke in flight. Thai Aviation lavatory smoke detectors.
เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ มาทุกครั้งนะคะ อานิสงส์เกิดนะคะ ก็จะกลับมาทุกปีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามอุ่มนะคะ ขอบคุณทุกพลังบุญทุกอานิสงส์เลยนะคะ จะกลับมาอีกครั้งค่ะ จะกลับมาทุกปีค่ะ จนกว่าจะเดินไม่ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ
ไทยก่อนนำเครื่องขึ้น